วันที่ สองทัวร์นาเมนต์ Water Jet เก็บคะแนนชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู จี พี วัน Water Jet World Series สองพันยี่สิบสาม สนามที่ สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เมืองวิชีประเทศฝรั่งเศส วันนี้เป็นวันเริ่มต้นการแข่งขันรุ่นระดับโปรที่สำคัญ และผู้ชมให้ความสนใจกันอย่างมาก เรามาเริ่มกันที่รุ่นโปรสกีกลางปี สุดยอดนักแข่งเจ็ตสกีจากทั่วทุกมุมโลก ต่างลงชิงชัยกันในรุ่นนี้ ในโมโตที่ หนึ่ง สอง นักแข่งเจ้าบ้าน หมายเลข เจ็ดสิบสอง เจเรมี่โพเร่ และหมายเลข สี่สิบสี่ ราฟาเอล มาริน ขึ้นนำเป็นอันดับที่ หนึ่ง และ สอง หลังจากออกสตาร์ท แต่หมายเลข เจ็ดสิบสอง เจเรมี่โพเร่ เจ้าของแชมป์จากสนามที่ หนึ่ง โปแลนด์ ยังคงรักษาฟอร์มได้ดี ควบเข้าเส้นชัยอันดับที่ หนึ่ง ตามด้วยหมายเลข เก้าสิบ เควิน เลเทเลอร์ นักแข่งยอดอึดจากออสเตรเลีย ไล่เบียดขึ้นมาอันดับที่ สอง ส่วนอันดับที่ สาม ตกเป็นของหมายเลข สี่สิบสี่ ราฟาเอล มาริน กลับมาต่อในโมโตที่ สอง คราวนี้หมายเลข สี่สิบสี่ ราฟาเอล มารินทะยานขึ้นนำหลังจากออกสตาร์ท แต่ผ่านไปได้ครึ่งทางของการแข่งขัน กลับเป็นหมายเลข เก้าสิบ เควิน เลเทเลอร์ ที่ไล่เบียดกลับขึ้นมานำ ก่อนทิ้งห่างหลายช่วงทุ่น เข้าเส้นชัยคว้าแชมป์ในโมโตที่ สอง ไปครอง ส่วนอันดับที่ สอง และ สาม ตกเป็นของหมายเลข เก้าสิบแปด ควนตินบอช สุดยอดนักแข่งชาวเบลเยียม และหมายเลข สี่สิบสี่ ราฟาเอล มาริน ตามลำดับ ในรุ่นนี้ยังเหลืออีก สอง โมโตที่ต้องห้ำหั่นกันต่อในวันพรุ่งนี้ รุ่นโปรรันเบล จี พี นักแข่งจากประเทศเจ้าภาพฝรั่งเศสและคูเวต ต่างเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ในรุ่นนี้ ในโมโตที่ หนึ่ง หมายเลข หกสิบหก โมฮัมเหม็ด เบอร์เบเย่ และหมายเลข สามสิบแปด โมฮัมเหม็ด อัลบาส สองนักแข่งชาวคูเวตออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม ขึ้นนำเป็นอันดับที่ หนึ่ง และ สอง แต่เป็นหมายเลข หกสิบหก โมฮัมหมัด เบอร์เบเย่ ที่โชว์ฟอร์มได้คงเส้นคงวา คว้าแชมป์ในโมโตที่ หนึ่ง ไปครอง ตามด้วยหมายเลข หนึ่งหนึ่งหก ดัสติน ฟาสติง นักแข่งชาวอเมริกัน ตามมาเป็นอันดับที่ สอง และหมายเลข หนึ่ง เจเรมี่ เพเรส นักแข่งเจ้าถิ่นคว้าอันดับที่ สาม ในโมโตที่ สอง นักแข่งจอมเก่าชาวอเมริกัน หมายเลข หนึ่งหนึ่งหก ดัสติน ฟาสติง โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมพลิกกลับมาคว้าแชมป์ในโมโตนี้ อันดับที่ สอง และ สาม ยังคงตกเป็นของ หมายเลข หกสิบหก โมฮัมเหม็ด เบอร์เบเย่ และหมายเลข หนึ่ง เจเรมี่ เพเรส พรุ่งนี้ยังมีอีก สอง โมโตให้ลุ้นแชมป์กันต่อไป รุ่นโปรแอม วี เอส กี จี พี หมายเลข เก้าสิบเก้า เจสสิก้า ชาวแวน นักแข่งมามือสาวเจ้าถิ่น ทะยานคว้าชัยในโมโตที่ หนึ่ง แบบพลิกความคาดหมาย ทิ้งห่างอันดับที่ สอง นักแข่งเพื่อนร่วมชาติอย่าง หมายเลข เก้าสิบหก เอสเทล โพเร แบบขาดลอยหลายช่วงทุ่น ส่วนอันดับที่ สาม ตกเป็นของหมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด เบเนดิกต์ เรนช์ นักแข่งชาวนอร์เวย์ รุ่นโปรแอม Endurance Open วันนี้โมโตตัดสินแชมป์นักแข่งชาติเจ้าภาพฝรั่งเศส หมายเลข แปด ชองบูโน่ พาสเรโร ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่อง ขึ้นนำแบบม้วนเดียวจบ คว้าแชมป์ในโมโตที่ สอง ไปครอง อันดับที่ สอง และ สาม ตกเป็นของนักแข่งชาวอเมริกัน หมายเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์ โทรี่ สไนเดอร์ และหมายเลข หนึ่งสองหนึ่ง ไมเคิล ลาแกล นักแข่งเจ้าถิ่นชาวฝรั่งเศส สรุปผลคะแนนรวมหมายเลข แปด ชองบูโน่ พาสเรโร มี หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนเต็ม คว้าแชมป์ ดับเบิลยู จี พี วัน Water Jet World Series สองพันยี่สิบสาม สนามที่ สอง ณ ประเทศฝรั่งเศสไปครอง ถือเป็นการคว้าดับเบิลแชมป์หลังจากได้แชมป์สนามที่ หนึ่ง โปแลนด์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และในช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมตามเวลาท้องถิ่นของประเทศฝรั่งเศส พลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา ประธานอนุกรรมการการกีฬาอาชีพและอุตสาหกรรมกีฬา ที่มาร่วมชมการแข่งขันและกิจกรรม นิทรรศการถึงขอบสนามเผย รู้สึกภาคภูมิใจแบรนด์ทัวร์นาเมนต์กีฬาไทยเป็นที่หนึ่งของโลก ในกีฬาเจ็ตสกีเด็ดขาดแล้ว สร้างประโยชน์ชาติมหาศาลทั้งกีฬาและการท่องเที่ยว การแข่งขันครั้งนี้ยังได้นำซอฟต์พาวเวอร์ของไทยมาเผยแพร่ ทั้งนวดแผนไทย มวยไทย รวมถึงวัฒนธรรมไทย รู้สึกดีใจมากที่มีชาวต่างชาติให้ความสนใจมากขนาดนี้ ติดตามข่าวสารและการถ่ายทอดสดการแข่งขัน ดับเบิลยู จี พี วัน Water Jet World Series สองพันยี่สิบสาม สนามที่ สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เมืองวิชีประเทศฝรั่งเศสได้ทาง เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ็ตสกีเวิลด์ซีรีส์ ดอท คอม Facebook Jetski World Series YouTube Jetski World Series Instagram Jetski World Series และ TikTok at Jetski World Series